มามาถึงเวลาแล้วมารีวิวไอติมอีเกียกันวันนี้เราจะไปหาไอติมเจ้าพิทาชิโอช็อกโกแลตชิพนะเนี่ยแล้วเขาก็มีใส่โคนใส่ถ้วยนะ แต่ว่าระหว่างยืนรอเนี่ยก็มีคู่แข่งเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นแบบไอติมบลูเบอร์รี่ช็อกโกแลต everything ต่างๆนานาแต่นี่พระเอกของเราคือพิทาชิโอช็อกโกแลตชิพนะเราอยากลองมากเลยแล้วก็แบบเอาเยอะมาอีกยูนิคอร์นยูนิคอร์นสตรอเบอรี่เชอร์เบตไม่ได้พระเอกของเราก็คือเจ้าพิทาชิโอจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้มาดูกันเลย ตัวนี้นี่นะราคาราคาแบบนี้ก็คือหนึ่งสกู๊ปเนี่ยก็คือสี่สิบเก้าบาทถ้าเป็นสองสกู๊ปก็เจ็ดสิบเก้าบาทถูกไปอีกใส่ถ้วยก็ได้ใส่โคนก็ได้นะ เวลาเขาตักก็แบบดูดิมันลูกใหญ่มาก เราสั่งแบบสองลูกนะ แล้วแบบว่าลูกเขาตักแบบพูนๆแบบใหญ่มากพอวางเข้าไปแล้วแบบโอ้โหดูจัมโบ้สุดๆดูดิอันนี้คือสองลูกแล้วแบบมาแล้วพระเอกของเรา ล้นถ้วยดูดิเนี่ยไปอร่อยไหมแล้วลองดูนะเวลาชิมเข้าไป ดูดีแอคเวลาชิมแบบรสชาติเป็นไงบ้างนะอ้าวไปชมกันจ้ะ
อืม มันหวานมันเนาะ
ใช่แล้วมันมีช็อกโกแลตด้วยเกล็ดช็อกโกแลตเล็กๆอืม
คือเราไป ไปสาขาอื่นไม่เคยเจอเลยอ่ะเจอที่ที่เดียวจริงปะ
ใช่ทำไมที่อื่นไม่มีคะทำไมไม่มี
อืม ทำไม ทำไมทำไม <laughs> ลองได้นะครับที่เกียร์บางนาครับผม